คุณพ่อคุณแม่ก็แค่อยากจะเล่นสงครามประสาทคุณไอนั่นแหละค่ะ แกล้งโผล่มาให้คุณไอเนี่ยเครียด แต่ก็คงจะไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านั้น เพราะท่านเองก็กลัวว่าแผนจะแตกเหมือนกันค่ะ
ผมเนี่ยก็เครียดจริงๆนะไม่รู้จะทำตัวยังไง
เอานาเจ้าไอทนหน่อยไม่กี่วัน
แล้วไงอ่ะจะทำยังไงต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอกเนี่ยจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปแจกขนมเด็กที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็เข้าพบครูใหญ่
ตอนนี้เรามีข้อมูลของชาวบ้านที่พอจะเกลี้ยกล่อมได้ง่ายกับอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการแค่เงินที่เหลือเนี่ยก็แค่พบปะ
อ่ะ พี่จะทำอะไรพี่ก็รีบๆทำเถอะ เดี๋ยวยายฟ้าหมุนจะมาเห็นนะ ทีนี้ หูตายิ่งเป็นสับปะรดอยู่ด้วย
น้ำสับปะรดมาแล้วค่ะ ของคุณดารันค่ะ ดื่มสิคะสามีขาหวานชื่นใจแก้อาการอาหารไม่ย่อยด้วยนะ <laughs> เนี่ยตัวเองอ่ะทำไมไม่บอกเขาว่าจะมีแขกมาเยี่ยมเขาเตรียมต้อนรับไว้ไม่ดีเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
<laughs>
นี่ไม่สบายเหรอหรือว่ายังไงยังไม่เขย่าขวด
เขาขี้แกล้งอะค่ะคนนี้เดี๋ยวคืนนี้ไม่ให้เข้าห้องแล้วนะ
แหมแสนงอนจริงๆเลยนะครับคนคนนี้เนี่ย มา ขอจุ๊บทีนึงได้ไหม หืมมานี่มาอืม
อืมอืมไม่ต้องเล่นเกินหมดก็ได้มั้ง
อืม
น่ารักจังเลย
พอ พอพอแล้วครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นตามสบายกันดีกว่านะคะเดี๋ยวฉันขอไปดูปลาวาฬแป๊บหนึ่ง คืนนี้เจอกันที่ห้องนะที่รัก นะ ไปละ บ๊ายบาย
ไป ไปเถอะ
ห่างกันแป๊บเดียวคิดถึงแล้วอะ เขาไปจริงๆแล้วนะ
ไปเถอะไป
ไปนะคะ
น่ารักดีนะคะภรรยาคุณไอ
เฮ้ยอย่าอย่าพูดแบบนั้นครับพูดแล้วมันจักจี้ ปกติเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ โหดกับผมจะตาย การแสดงล้วนๆเลย สงสัยจะคิดว่า พี่วินกับน้องรันเนี่ยไม่รู้ว่าผมกับเขาแต่งงานกันหลอกๆอ่ะ
ตอนแรกนะแต่งหลอกๆตอนนี้ไม่คิดจะจริงจังเหรอเจ้าไอ
เฮ้ยเอาอะไรมาพูดพี่ พี่ก็รู้ว่าไม่ใช่สเปคผมเลย
เป็นหนึ่งความงามอบอวดหัวใจ ไม่ต้องการใครแค่มีเธออยู่ เป็นดังความหมาย ในหัวใจกอบรักของเรา